สวัสดีค่ะ ช่องกระปี๋ ชาแนลเนาะค่ะ มื้อนี้ป้าก็สิพามาเบิ่งทุ่งแสงตะวันเนาะค่ะ ทุ่งแสงตะวัน ในหน้าฝนเฮาเป็นใดค่ะ เขียวชอุ่มบ่ค่ะ เขียวชอุ่มค่ะ พู้นค่ะ งามหลายค่ะ งามคักงามแน่ งามคักงามแน่เด้ค่ะเด้ พู้นค่ะ ทุ่งแสงตะวันเฮาค่ะ งามอีหลี งามอีหลอ อันทุ่งหญ้าเขียวขจีค่ะ เขียวขจี ข้าวกำลังงามค่ะ เนี่ย ได้อัน เข้าแล้ว ได้เข้าแล้วเนาะค่ะ งามคักงามแน่ โอ้ย ค่ะ พู้นคือ อ่า บ้านซานฟรานซิสโกเนาะค่ะ พู้นน่ะ ฟ้าก็มืดครึ้มมาแอะอีกแล้ว ฝนก็ทำท่าตั้งเค้าสิตกอีกรอบแล้วเนาะค่ะ เมฆลอยองลงองลงมาแล้วค่ะ ค่ะ นั่นล่ะ เฮาก็สิได้รับฝนอย่างเต็มที่ล่ะค่ะ ค่ะ แล้วบัดทีนี้เนาะค่ะ อันฝนที่ตกมาสี่มื้อแล้วเด้ค่ะ ตกสี่มื้อแล้ว โอ้ น้ำหลายคักแล้ว หลาย คันตกไปอีกจักหน่อยนี่ก็สิ มัน มันสิหลายคักโพดเด้ค่ะ มันสิบ่ บ่พอดีแล้ว มันสิเกินพอดีแล้วค่ะ มันสิเกินพอดีแล้ว ทุ่งนาก็คือเงียบเหงาค่ะ เบิ่ง บ่มีนกบ่มีหนู เงียบมิดอิ่มซิม บ่มีเสียงจอกเสียงแจ๊กเสียงแกเสียงจุกจิกจิกจิกของสิงสาราสัตว์เลยค่ะ เงียบเชียบไปหมด เออ เพิ่นก็สิบ่กล้าออกจากอันรังบ่มื้อนี้ เออ นกนี่สิบ่มีเลยค่ะ ทุกมื้อผีเสื้อว่าซั้นบินว่อนไปว่อนมา มื้อนี้ผีเสื้อก็บ่ว่อน บ่มีอิหยังสิว่อนสิแว่นไปเลยค่ะ ค่ะ เห็นแล้วก็ อืม มันเหี่ยวเหี่ยวหัวใจจั่งใดบอกบ่ถูกค่ะ เหี่ยวหัวใจ บอกบ่ถูกเนาะค่ะ เหี่ยวแห้งหัวใจหลาย แต่ว่าดีใจที่เห็นทุ่งนาเขียวขจีค่ะ ได้รับฝนบ่แล้งบ่แห้ง เขียวขจีเขียวงามค่ะ ค่ะ เป็นตาสิได้ข้าวหลายอยู่ดอกปีนี้ เบิ่งทรงแล้วค่ะ คันมาน้ำมาหลายคักกว่านี้นี่สิบ่ไหวเดะค่ะ สิได้หลายอยู่ก็สิกลายเป็นก็สิบ่ได้อีกล่ะ เพราะว่าน้ำมันสิท่วมค่ะ ค่ะ พู้นน่ะ เบิ่งท้องฟ้าค่ะ ดำครึ้มลอยองลงองลงไปแล้วค่ะ มื้อนี้สี่มื้อแล้ว ให้เซาซะ อั่น ตากเสื้อตากผ้าก็สิได้ตาก ซักนั่นเอาไว้ ก็บ่ได้ตาก ตากบ่ได้ตกลงมาใส่อีกค่ะ พู้นค่ะ พู้นพู้นเห็นบ่ค่ะ ดำทะมึนตึนอยู่พู้นน่ะ ค่ะ ดำทะมึนอยู่พู้น อืม หั้นล่ะ โอ้ แต่ว่า ตกพอดีพองาม อย่าตกหลาย อย่าตกอีก เซาเบรกเอาไว้ซะก่อน ให้น้ำสิหมดแล้ว จั่งค่อย อั่น ตกใหม่ นั่นล่ะ อั่น นี่เห็นบ่ค่ะ ค่ะ อืม ป้าก็สิขอตัวส่ำนี้ล่ะค่ะ มาถ่ายมา อั่น ให้พวกเราได้เบิ่งกันว่าบ้านเราทุ่งแสงตะวันบ้านเรานี่เป็นจั่งใด สวยงามขนาดใดค่ะ เป็นตาอยากกลับมาบ้านเราบ่ สิคือบ่ มาเบิ่งเด้อทุ่งแสงตะวันค่ะ สวัสดีค่ะ